สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนไม่ให้ใครแท็ก Facebook เราได้นะครับ พวกการพนันพวกเพื่อนๆใครๆทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับ มันจะแท็กเราไม่ได้นะครับ ไปตั้งค่าปิดยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ มันจะเป็นหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับ สังเกตรูปฟันเฟืองข้างบนนะครับ ฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์และการแท็กนะครับ ตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปครับ อ่านนะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามา มันจะเขียนว่าการแท็กตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงเฉพาะฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเข้าไปตั้งค่าว่าให้ใครสามารถที่แท็กเราได้นะครับ มันจะมีทุกคนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนเพื่อนยกเว้น เพื่อนที่เจาะจงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราจะไม่ให้ใครแท็กเราเลยทั้งสิ้นนะครับ เราก็จะเลือกเฉพาะฉันนะครับ อันข้างล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างสุดเฉพาะฉันนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถแท็กเราได้เลยนะครับ เมื่อมีคนแท็กคุณในโพสต์ คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์นั้นได้นะครับ สมมติคุณยังไม่ได้ตั้งค่า ตามคลิปนี้ที่ผมสอนอยู่นะครับ คุณก็กดเฉพาะฉันก่อนนะครับ หรือไม่จำเป็นต้องเข้าไปตั้งค่าเลยก็ได้นะครับ ตั้งค่าแค่อันแรกอันเดียวพอนะครับ ไม่ให้คนอื่นแท็กเราได้เลย คือจบนะครับ โอเค แล้วคนที่แท็กเราอยู่แล้ว เราจะเข้าไปดูได้ยังไง เราเข้าจะไปลบได้ยังไงนะครับ มาที่โปรไฟล์ Facebook ของเราเหมือนเดิมนะครับ อยู่หน้านี้นะครับ กดไปที่รูปของเราอีกทีนะครับ กดเข้าไปครับ เลื่อนขึ้นมาสังเกตจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ครับ กดจิ้มเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ตรวจสอบโพสต์และแท็กนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นโพสต์ที่มีคนแท็กเราอยู่นะครับ โพสต์ที่มีคนแท็กเราอยู่ ถามว่าเราจะลบได้อย่างไรนะครับ กดไปที่ซ่อนนะครับ เห็นไหมครับ คนนี้เขาแท็กผมอยู่นะครับ เนี่ยผมก็จะกดซ่อนปึ๊บ กดซ่อนแล้ว มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รายงานลบแท็กออกนะครับ กดไปที่ลบแท็กออก แล้วก็กดลบแท็กออกได้เลยนะครับ แท็ก Facebook ที่พวกการพนันคนอื่นๆมาแท็กเราอยู่ Facebook หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ มันก็จะหายไปนะครับ เพื่อให้ Facebook ของเราสะอาด เพื่อให้โปรไฟล์ของเราสะอาด ไม่ติดสถานะ ไม่ผิดหลัก เกณฑ์ของชุมชนนะครับ ใครเห็นว่ามองคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ